สวัสดีครับผมนายแพทย์ภิญโญ อยู่รัตน์นะครับประสาทศัลยแพทย์ประจำโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตนะครับวันนี้ผมได้นำ แบบจำลองของกระดูกสันหลังคนไข้มาให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ตามที่เราเคยบอกไว้ว่า กระดูกสันหลังเนี่ยมันสัมพันธ์กับการปวดหลังยังไงมีอวัยวะภายในตรงไหนบ้างอยู่วางยังไงนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับโดยลักษณะสรีระของหมอนรองกระดูกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆกับฟองน้ำที่วางอยู่ระหว่างข้อต่อของกระดูกนะครับกระดูกเอวส่วนใหญ่เรามี5ชิ้นนับจากชิ้นนี้ก็เป็นกระดูกเอวที่5ที่4ที่3ที่2ที่1นะครับกระดูกอกก็จะมีทั้งหมด12ชิ้นกระดูกคอก็จะมีทั้งหมด7ชิ้นนะครับซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะต่อด้วยหมอนรองกระดูกทั้งสิ้นนะครับถามว่าหมอนรองกระดูกมีความสำคัญยังไงหมอนรองกระดูกเนี่ย มันก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับฟองน้ำกันกระแทกที่อยู่ระหว่างกระดูกข้อต่อต่างๆนะครับลักษณะของกระดูกสันหลังเราก็จะเป็นลักษณะตัวโค้งเหมือนรูปตัว S เพื่อ เป็นสปริงที่คอยรับแรงกระแทกนะครับ ถ้าเกิดเรากระแทกมากไปรับแรงกดมากไปหมอนรองกระดูกก็จะแตกได้นะครับอวัยวะภายในมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ากระดูกสันหลังเรามี5ข้อก็5 4 3 2 1นะครับตรงนี้ก็จะมีไต2ข้างนะครับ2ข้างข้างขวาก็จะด้านนี้ด้านขวาด้านนี้ด้านซ้ายด้านขวาก็จะอยู่ต่ำกว่าด้านซ้ายนิดนึงก็ถูกตับด้านนี้กดลงมา ด้านซ้ายก็จะสูงกว่านิดนึงเหนือจากตับขึ้นไปนะครับก็จะเป็น กระบังลมนะครับด้านขวาตรงนี้มีตับตรงนี้มีกระเพาะอาหารนะครับ ช่องอกก็จะมีปอดนะครับซึ่งอวัยวะต่างๆเหล่านี้มันทำให้เกิดอาการปวดหลังได้หมดนะครับปวดด้านตอนกลางหลัง ย้อนมาฝั่งขวาก็จะปวดจากตับได้นะครับปวดด้านซ้ายแล้วมากลางหลังก็จะปวดจากกระเพาะได้ปวดจากนิ่วที่เคยบอกเมื่อครั้งที่แล้วว่ามีปัสสาวะเป็นเลือดร่วมด้วยนะครับเส้น ทางเดินปัสสาวะที่ต่อจากไตนะครับลงไปสู่กระเพาะปัสสาวะถ้ามีนิ่วอุดตันตามทางเดินต่างๆนะครับทางเดินต่างๆของท่อทางเดินปัสสาวะเหล่านี้ก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังได้เช่นกันนะครับ ส่วนอาการปวดหลังที่เกิดจากหมอนรองกระดูกจะมีอาการแบบไหนนะครับโดยสรีระของหมอนรองกระดูกสันหลังคนเราเนี่ย ก็จะอยู่ระหว่างข้อต่อของกระดูกต่างๆนะครับกระดูกเอวข้อที่4กระดูกเอวข้อที่5ก็จะมีช่องตรงนี้เกิดขึ้นมาก็จะเป็นเส้นประสาทที่พาดผ่านจากไขสันหลังลงมาส่วนใหญ่เนี่ย <coughs> ต้องบอกเลยนะครับว่าไขสันหลังคนเราเนี่ยไม่ได้ทอดสุดมา ถึงกระดูกส่วนล่างนะครับกระดูกสันหลังโดยทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ระหว่างกระดูกเอวข้อที่1ข้อที่2เท่านั้น ต่อจากกระดูกเอวข้อที่1ข้อที่2ลงมาเนี่ยก็จะมีแต่เฉพาะเส้นประสาทนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนกับจายเหมือนกับแส้ม้านะครับจะมีคนไข้บางประเภทซึ่งมีความพิการแต่กำเนิดซึ่งทำให้ไขสันหลังเนี่ยมันก็จะยาวมาถึงด้านล่างได้ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นความผิดปกติอย่างหนึ่งนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ย หมอนรองกระดูกเนี่ยเราจะเป็นกันมากเนี่ยประมาณข้อที่4ข้อที่5นะครับตรงนี้ตามศัพท์แพทย์เราก็เรียกว่า L4 นะครับ L4 มีอาการยังไงมั่ง L4 ก็ทำให้ผู้ป่วยชานะครับบริเวณหน้าแข้งล้าลงไปหน้าขาหน้าขาหมายถึงขอโทษนะครับบริเวณตรงนี้นะครับถึงหลังเท้าทำให้ผู้ป่วยมีอาการคล้ายๆกับมดไต่ยิบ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 ชาหรือบางคนก็บอกว่าเหมือนมีเหน็บกินตรงหน้าขาได้นะครับส่วนบางคนที่มีลักษณะของหมอนรองกระดูกที่ระดับต่ำกว่านั้นก็คือ L5S1 สังเกตง่ายๆคนไข้พวกนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับปวดนะครับแล้วก็ชาฝ่าเท้าเหยียบเท้าเนี่ยเหมือนพื้นเนี่ยจะไม่รู้สึกนะครับยิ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 บตามหน้าขานะครับเดินก็อาจจะ รู้สึกว่าจะล้มได้ง่ายจะเซได้ง่ายยกขาไม่ค่อยขึ้นนะครับส่วนใหญ่อาการพวกนี้ก็จะมาพร้อมกับอาการปวดอาการปวดหลังล้าวๆลงไปนะครับส่วนใหญ่หมอนรองกระดูกเนี่ย ผู้ป่วยเนี่ย จะมีปัญหากับท่านั่งท่านั่งของผู้ป่วยเนี่ยจะจำเพาะเจาะจงมากเลยคือไม่สามารถนั่งด้วยท่าปกติแบบนี้ได้ก็จะนั่งแบบลักษณะแบบ เอียงนี่ทำให้ดูนะครับนั่งแบบนี้เลยนั่งบางคนปวดข้างขวาก็จะนั่งท่านี้มาหาหมอก็จะนั่งไม่สะดวกหรือไม่ก็จะผุดลุกผุดนั่งมาถึงปั๊บนั่งไม่สะดวกก็จะขยับนู่นขยับนี้อันนี้ก็จะเป็นท่าเฉพาะเจาะจงของคนไข้ที่เป็นหมอนรองกระดูกนะครับก็ จำท่าไว้นะครับว่าถ้าเกิดนั่งแบบเนี้ยมาหาหมอเนี่ยก็โอ้โหก็จะสงสัยเป็นหมอนรองกระดูกแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยถ้าก้มหลังยกของเนี่ยในสรีระทั่วไปของกระดูกสันหลังเราเนี่ย มันจะก้มนิดนึงนะครับมันจะก้มนิดนึงได้แอนนิดนึงได้นะครับซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยถ้าแอนเนี่ย ช่องไขสันหลังมันจะแคบลงนะครับถ้าก้มเนี่ยไขสันหลังมันจะกว้างขึ้นจะมีคนไข้อีกบางประเภทนะครับซึ่งส่วนใหญ่คนนี้ก็จะเป็นคนสูงอายุนะครับซึ่งทำงานแล้วใช้กระดูกสันหลังมาเป็นใช้กระดูกสันหลังทำงานมาเป็นเวลานานด้วยผิดท่าการยกของที่ผิดจังหวะผิดประเภทนะครับ ก้มก้มเงยๆสังเกตไหมครับว่าเวลาเราก้มก้มเงยๆเนี่ยก้มก้มเงยๆบ่อยๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ข้อต่อตรงเนี้ยมันก็จะขยับตัวมากกว่าปกติ ขยับตัวมากกว่าปกติเกิดอะไรขึ้น ร่างกายก็จะสร้าง เยื่อบุ เป็นพังผืดซึ่งเกาะมานะครับซึ่งเกาะตามแนวกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับ เกาะแล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็ทำให้สรีระของกระดูกสันหลังคนไข้แคบลงนะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ย เราแอนกระดูกสันหลังก็จะแคบลงถูกไหมครับ ถ้าอย่างทำนี้ก็กว้างขึ้นนะครับจะมีคนไข้บางประเภทนะครับบางประเภทซึ่งจะมาอาการด้วยเฉพาะเจาะจงเลย เดินไม่ได้เดินแล้วปวด เดินแล้วเจ็บ เดินแล้วต้องนั่งพักนะครับซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้มันแสดงถึงโรคอะไรนะครับครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าอาการต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มันเกิดจากอะไรเราสามารถจะแก้ได้ยังไง แล้วก็จะมีวิธีตรวจได้ยังไงนะครับแล้วพบกันครับ